สิบสอง ชยสนะสนากตาพุทธา เต เชตวามาลังสวนัง จตุสัจจาสภัสสะสะ สังเยปิวังสุ นาลาสภา ตัณหังกะละทะโย พุทธาอัปสวิสตินายกาสเพปติทิตามันถัง มัทธเกเตสุนิสลา สีเตปัตถิ ริโกมันหังพุทโธธัมโมทะโล ทะวิโล เจเน สังโฆปฏิ ริโถ มหังอุเรสัพ เพ คุณากโรหะ ทะเยมะ อนุ ทุโรสาริปุตโต จะทักขิเน โกณทัญโย ปริภัคขมิงโมค คัลลโน จะเว จะวาเมเก ทักเขเนสวเน มหังอาสุอนันทลาหุ ลากัสสโปจะมหานาโม อุสุ วะโมโสตะเก เกสโตปิทะภัคขมิงสุริโยวปะสกะโล นิสันโนสิริปันโนโสภิโต มุนิปุคโวกุมารกัสสปะเถโร มเหสีจิตต เวทะโก โสมัหังวะทะเนนิจจัง ปฏิฐาสิกุลโนกะโล ปุณโณอังคุลิมโลจะ อะ อุปลีนันทสีวะโอ้สีวลี เถระปัจจอิเมชตาชลันเถติละกามะมะ เสเสสะเอ้ย เสสาสีติมหาเถระวิชิตาชิระสกา เยเตสีติมหาเถราชีตวันโตชิโนสา ระเสโอ้ เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ละสาชะ รัตตาสีละเตเชนะอังคะมัคคุสุนัตถิตา ละสินัง อุปโต อาสิทักขิเนเมตาสุ ตะกัง ทะคัจฉคัง ปัจฉโตอาสิเวเม อังคุลิมะกะลัง ขันธโม ระปัตถิ ตัญจะอาณาหิยะสุตังกัง อาไกอาอากาเสชะทะนังอาสิ เสสาปะ กาลิตาชินานา วะลาสัง ตุตา สัตอัปปะ กาละ ลังกตา วาตาปิตะทิสัญชตา พาหิรัตนตุปัทถวา อเสสาวิ นะยังยันตุอนันตวิ นะ เตชะสา วะสโตเมสกิจเจนะ ส ทาพุสัมพุทธ ปัญชเล ชินาปัญช ละมะ นะมะหิ วิหะรัตตังมะเห ตะเล สะทะปาเลตุมะสัพเพเตมหาปุริส สภา อัจเจวะมันโตสุขโตลุกลักโข ชะนานุภาเวนะ ชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตะลิสังโฆ สัง ฆนุภาเวนะชิตะ ละโยสัม ธัมมานุภาเวปะลิโตจะลามิชิปัญ ชะเตติสาธุ บทที่สิบสาม พหุงสหัสสมะพิ นิมะนิตะสะวุตตัง คลีเมขลังอุทิตะโคละสะเสนามาลัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภะวะตุเตชย มังคลานิ มาลาติ เล กะมยพิ นิสัพพะติรัตติง โคลัมปนาฟะ วะกะมังคะ มะทัก ทะยะขังขันตีสุ ทันตะวิธินาชิตวามุทินโทตันเตชะสา ภะวะตุเตชยมังคลานิ นาฟาคิริงคะ ชะวะลัง อิติมัตตะภูตัง ทวัคคิจังกะมะสะนีวะสุทารุณันตัง มัตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภควตุ เตชยมังคลานิ อุคิตะขะ ขะมะนิ ติหันทะสุทารุณันตังทาวติโยชะ นาปะถังคุลิมาละวังตัง อิทธิภิก สัง ขตะมาโนชิตวามุนินโท ตันเตชะลาชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะ กัตถมุทะลังอิวะ คัมภิ นียา จัจเจยะคุทะวะจะนังชนะ กาย มัจ มัจเน สันเตนะโสมะวิธินาชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภ วาตุเตชยมังคลา นิสัจจังวิหายะ มติสันตะกะวาทะเกตุ วาทาพิโลปิตะมะนะ อติทันทะอุตัง ปัญญาป ทิปะชะ ลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นัน นันโทปะนันทะ ภุชคัง วิทูทังมหิทะทิงปุเตนะเถระภุชคะเคนะทะมะปะยันโต อิทธทูปะเทสวินานา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขา หะทิฏฐิชุเอชะเคนะสุทันตะหันถัง พะละหะมัง วิสุทธิชุติ มัทธิภะกะพิธานัง ญา นาคะเทนะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภควันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชะ ยังมัคคลาอัฏฐคาถาโย วาจะโน นินทินันทิเน สรเตมะตันทีหิตวานะเนกะวิ วิธนิ จุปัททวานิ โมกขังสุขังอธิ คะเมยะ นะโรสปันโน มหาการุณิโกนาโกหะตายะสัพพะปานินางปุเรตวะปาริมีสัพพาปัตโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะโหตุเตชยามะคลา ชะยันโตโพธิยามูเลสักกายานะ นันทิวัตโตโนเอวังตะวัง วิชโยโห หิชยัสสุชยมังคลาอปาราชิตปัลลังเกเสสีเสปฏิโวกุขะ เลอภิเสโกสัพพพุทธนังอัปปะปัตโตปะ โมทัตติ สุนัขขันตังสุมังคลัง สุปภาตังสุ หุภักติตัง สุขโหสุมุหุตโตสุริถังปะ พะละหะมะจาริสุ ปะทิขนังกายกัมปังวาจากัมมัง ปะทักขินังปะ ทักขินินัง มโนกัมมังปะทิ ทีเตปะขินา ปะทักขินานิ กัตตวานิสพัตเต ปะทักขิเน ภวันตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพะ เทวตาสัพพะพุทธา นุภาเวนะสัทธโรสถีภวันตุเตภวันตุสัมภะมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมัง นุภาเวนะสัทธาโสธีวันตุเต ภาวตุสัมภะมังคลังรักขันตุสัพพะภานเวตาสัพพสังฆา ภานุเวสัท ธาโสธาถีววันตุเตสาธุ บทที่สิบสี่ ยาเทวตาสันติวิหาราช ลาละวาสินี ทูเปคะเลโพธิสะ เลตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภัวันตุปูชิตาโสติทะโล ยะเถทะวิหาระมัณฑะเล เถระจะมัชฌะนวากาจะ ภิกขโว สาระมิกาทานะปะติ อุปสกาคามิจะเทสานิคามิ จะอิสลาปัปปานะภุตาสุขิตาภัควันตุเตชลาพุทธชาเยปะ ปิอัฏฐสัพพวา สัพ สังเสสหชตา อะ ทะโวปะปาติกานิยานิกัง ธัมมวรังปัฏฐเจ สัพเพปิทุกขังสะกะ โลนตุสังขยัง ธาตุจิรัง ทัสสตังธัมมัง ธัมมังทาระจะบุคลาสังโฆโหตุสมังโคโว วะอัฏฐยะจะหิตายะจะ อัมเหระขันตุสมะโมสัพเพปิ ธัมมจาโรวุติสัมปาปุเลยายะมะ ธัมเมอริยปะเวทิตา ปะสโน โหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสารเน สัมมาสัมทารังปะเวชันโตกาเม กาเลเทโวปะวัสตุ วุฒิภา วายะสัตตนังสมิทธา เนตุเมทะนิง เมตาปิตา จะอัตตะระช ระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวัม ธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพะเท สัพพทาสาธุ บทที่สิบห้าทุกขมปัตตาจะนินทุกขา <coughs> พยปันตาจะพิพยะ โกกัปปัตตาจะนิสโสกาโหนตุสัพเพ ปิปานิโน เอตวาตา <coughs> จะอัมเห หิสัพพะตังปุญญสัมปะทัง สัพเพเทวนุโมทันตุสัพพะสัมปติ สิทธิยาทานังทะ ทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนา ภิรตาโหนตุคัน ฉันตุเทวตา คาตา สัพเพพุทธาพลัมปัตตาปัจ เจกานัม ยายังพลังอรหังตานัมจะเตเชนะรักขันพะทามิสัพพโส สาธุ บทที่สิบหก โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธา ภานุเวนาสัพถีโหตุนิรันตังตรังโหตุสัพพังสุมังคลัง รักขัน ตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมัง นุภาเวนาสัพถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆา นุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตัง สาธุ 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 ด้วยอานุภาพแห่ง สัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วย การสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปิฎและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นทุกข์ภัย ทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุภานุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และ ธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลยอด ปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์สร้างให้เปี่ยมด้วยพระอานุภาพแห่งพระปิดแห่งความสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ